ถ้าคุณมาเจอผมครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการเปลี่ยนขนาดของวิดีโอ สิบหกต่อเก้า ที่เป็น YouTube นะครับ เป็น เก้าต่อสิบหก นะครับ ที่เป็นของ TikTok นะครับ ตัวอย่างมีขั้นตอนอะไรบ้าง ไปลงมือทำเปิดเมือง ให้เราเปิดแอป CapCut ขึ้นมาครับ กดโปรเจกต์ใหม่ครับ กดเลือกวิดีโอที่ต้องการแล้วกดเพิ่มครับ กดอัตราส่วน ให้พี่น้องกดไปที่ เก้าต่อสิบหก ที่เป็นรูป TikTok พี่น้อง กดเข้าไป กดเข้าไป แล้วก็เลื่อน ไปที่แปลงร่างสอง ให้ทุกคนเลื่อนไปที่ ตัดครอบครอบตัดนะครับ แล้วก็เลือกที่ เก้าต่อสิบหก อีกครั้งหนึ่ง ใช้มือทางวิดีโอออกมาให้เต็มจอนะครับ แล้วก็แรนดอมดูนะครับ แล้วก็กด Export
Yes!
นี่คือวิดีโอที่เสร็จแล้วครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ